โอเคทุกคนก็ผมเนี่ยได้เรียกเขาเนี่ยมานั่งตรงเสื่อที่ผมเนี่ยปูแล้วนะ ก็เดี๋ยวผมเนี่ยจะออกไปนั่งกันกับเขาแล้วก็ผมเนี่ยซื้อน้ำมันนี้มาด้วยนะ เนี่ย2 ขวดเลย ก็ไม่รู้ว่าเขาเนี่ยชอบกินแบบไหนนะ คือสองน้ำแบบเนี้ยผมชอบกินมากก็ ผมก็คิดว่าเขาเนี่ยก็อาจจะชอบกินแบบผมนะ ก็เลยซื้อมาให้ด้วย แล้วก็มีผลไม้เป็นแอปเปิลนะ โอเคทุกคน ก็เดี๋ยวผมเนี่ยไปนั่งกินกับเขาก่อนนะ สวัสดีครับ ผมไรเฟิลนะครับ วันนี้ก็ผมเนี่ยจะไปหาสาวลับแลนะ ก็คือหลานของท่านหัวหน้าหมู่บ้านนะทุกคนก็ตอนนี้ผมเนี่ยเข้ามาในป่าแล้วนะ ก็ตรงนี้เนี่ยมันก็คือร่องน้ำนะ แต่ว่าผมเปิดคลิปไวกว่าปกตินะ ก็ต้องเดินไกลหน่อยนะทุกคน ก็ผมเนี่ยได้นัดกับเขาเอาไว้แล้วนะ ก็เป็นมาหาเขาได้เนี่ยคืออาทิตย์ละครั้งนะ ก็ทุกคนเนี่ยอาจจะอยากเห็นนะ แต่ว่าเขาเนี่ยออกมาได้แค่อาทิตย์หนึ่งเนี่ยได้วันเดียวนะ ก็บางทีเนี่ยออกมามันไม่ตรงวันมันเนี่ยมันไม่ใช่ว่ามันซ้ำกันนะทุกคนบางทีก็ออกมาวันจันทร์วันอังคารเนี่ยมันแทบจะไม่ซ้ำกันเลยนะ ก็ผมเนี่ยจะไปนั่งเล่นกับเขาแล้วก็นำของไปให้เขาด้วยนะ ก็จะไปนั่งกินกับเขานี่แหละก็โอเค ผมเนี่ยจะต้องขอตัวออกเดินทางก่อนนะ เพราะว่าต้องเดินทางเนี่ยไกลอีกก็ไกลพอสมควรนะประมาณสักโลหนึ่งน่าจะได้นะทุกคน โอเค ก็ผมเนี่ยต้องขอตัวออกเดินทางก่อนนะ ก็ก่อนจะฝากกันก่อนจะชมคลิป ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ไป โอเค ทุกคนผมเดินมาเนี่ย ก็ผมคิดว่าใกล้จะถึงแล้ว ทุกคนผมเนี่ยเดินมาเนี่ย ผมได้ยินเสียงอะไรก็ไม่รู้นะ มันร้องแบบแปลกๆนะ มันเดินมันร้องมาเนี่ยตลอดทางเลย ผมก็ไม่รู้ว่ามันคือเสียงอะไรนะ มันเป็นเสียงนกหรือเปล่า มันมาจากทางนู้นนะ ก็ถ้าลองเงียบฟังเนี่ยอาจจะได้ยินนะ แต่ไม่รู้ว่ามันจะเข้าไปถึงกล้องหรือเปล่า อันนี้ผมก็ไม่รู้นะ กล้องเนี่ยจะได้ยินหรือเปล่าผมไม่รู้นะ แต่ว่าผมเนี่ยได้ยินชัดแจ๋วนะ ทุกคนฟังดูดีๆนะ เห็นไหมทุกคนได้ยินหรือเปล่ามัน มาจากทางด้านบนเขาโน่นนะ ก็คือมันมาทางที่ผมเนี่ยเดินมาเนี่ยแหละแต่ว่า ตอนช่วงที่ผมเดินมาเนี่ยผมไม่เจออะไรนะ มันก็ปกตินะ แต่ว่าเดินมาถึงตรงนี้อยู่ดีก็มีเสียง เป็นเสียงนกหรือเปล่าหรือว่าเสียงอะไรผมก็ไม่แน่ใจนะ แต่ร้องเนี่ยมันร้องมาสักพักแล้วนะ ยังไม่เงียบเลย ทุกคนดู ต้นไม้นี่สวยมากเลยนะ มีกล้วยไม้ด้วยทุกคนผมก็ไม่รู้หรอกว่ามันคือกล้วยไม้ชนิดไหนนะ ดู สวยมากนะต้นไม้นี่ก็สวย ขึ้นแบบ ดูแบบศักดิ์สิทธิ์มากเลย แล้วมันลากยาวไปโน่นเลยนะ ผมก็ไม่รู้ว่ามันคือต้นอะไร เหมือนแต่กิ่งมันนี่คล้ายๆเถาวัลย์นะทุกคนดู ผมก็เพิ่งเคยเจอแบบนี้ครั้งแรกเหมือนกัน เพราะว่าผมรีบเดินดีกว่าเพราะว่าไม่รู้ว่าหลานของท่านหัวหน้าหมู่บ้านเนี่ยออกมารอผมหรือยัง หรือว่ายังไม่ได้ออกมา แต่ถ้าออกมาเนี่ยผมก็ไม่อยากให้เขาจะต้องรอผมนานนะ ก็ยังไม่ค่อยจะชินทางเท่าไหร่นะทุกคน ก็อาจจะ ไม่ได้มาตามทางเดิม 100% แต่ว่าผมก็เดินเลียบน้ำมาตลอดนะตามร่องน้ำมัน ตรงฝั่งขวาเนี่ยมันจะเป็นร่องน้ำนะ แล้วฝั่งซ้ายเนี่ยมันก็จะเป็น ภูเขา ก็เดินมาเลียบๆร่องเขานี่แหละ ก็ ถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ย น่าจะใกล้ถึงแล้วนะ วันนี้เนี่ยอากาศดีมากเลยนะทุกคน คือแดดก็ไม่แรงนะแดดออกแต่ว่าไม่แรงก็ ดูน่าจะแบบ นั่งดีนะน่านั่งแบบชิลๆสบายๆ คุยเล่นกันกับ หลานของท่านหัวหน้าหมู่บ้านนะ ก็ทุกคนเนี่ยบอกตลอดว่าให้ผมเนี่ยจีบเลยแต่ว่า ผมจะพูดยังไงดีล่ะเราเนี่ย ก็ผมว่ามันยังไม่ถึงเวลานะ โอเคทุกคน ผมเดินมาเนี่ย ถึงน้ำปุ๊บเนี่ยก็เจอ หลานสาวของท่านหัวหน้าหมู่บ้านเลยนะ ดูทุกคน เห็นหรือเปล่า ก็ผมจะไม่เรียกตรงนี้นะ จะไป ทักเขาแบบข้างๆเลย ก็ เรียกไปเนี่ยไม่รู้ว่าจะได้ยินหรือเปล่านะ นี่ก็ถึงน้ำเนี่ยก็ เหมือนหลานสาวท่านหัวหน้าหมู่บ้านเนี่ย จะมานั่งรอผมเนี่ย สักพักแล้วนะ ผมดูจาก ทรงแล้วน่าจะมารอผมเนี่ย นานพอสมควรนะ ทางเดินลำบากมากเลยทุกคน สักครู่ แล้วมือผมเนี่ยข้างหนึ่งถือกล้อง อีกข้างหนึ่งเนี่ยถือผลไม้นะทุกคน คือมือผมเนี่ยไม่ว่าง ถ้าตกลงไปเนี่ยผมว่า ต้องเจ็บตัวแน่เลย น้ำก็ร้อนมากนะทุกคน นะ น้ำเหมือนนั่นแหละ เนอะโคเยอะ ทุกคนก็เขาเนี่ยรอผมอยู่นะ โอเคผมว่าเดี๋ยวผมเนี่ยตั้งกล้องคุยกับเขาก่อนดีกว่า เพราะว่าคุยแบบเนี้ยมัน ไม่ถนัดนะ แล้วก็ ยืนคุยกับเขาเนี่ยมันจะกลายเป็นการเสียมารยาทหรือเปล่า โอเคเดี๋ยวผมเนี่ยขอ หาที่ตั้งกล้องก่อนนะ โอเคทุกคนเดี๋ยวผมเนี่ยขอตัวไปคุยกับเขา แล้วก็จะชวนเขาเนี่ยมา นั่งอยู่ข้างๆนี่นะ เพื่อจะกินผลไม้เนี่ยที่ผมเนี่ยเตรียมมานะทุกคน โอเคไป ไม่เดี๋ยวก็จะไปได้แล้วเดี๋ยวจะไปมา ไปฟังตัวยังไง ไม่ใช่เออแค่ นิดเดียว เดี๋ยวจะพา เราจะพาไปดู ไม่ติดแล้วกันก็ พาไปก่อน ผมก็ทำแต่ไม่ขอดู ว่า คนยังอันนี้อยู่หรือเปล่ามีป้อมเลยก็ ผมก็ดู ว่าไอ้ที่มันมาตะกี้อยู่หรือเปล่า เดี๋ยวก็ถ้าฟังนะ เข้าใจมันก็เดินไปตั้งกล้อง เดี๋ยวก็ปิดกล้องกันแล้วก็มา เมื่อกี้ฟังไม่น่าจะมันมาส่องอีก เปิดกล้องมาส่องอีก เปิดมาดูเดี๋ยวก็ โอเคทุกคนผมเนี่ยได้ไปคุยกับเขามาแล้วนะก็จะให้เขาเนี่ยมาปูเสื่อนะผมเนี่ยเตรียมเสื่อมาด้วยนะทุกคนก็จะนั่งปูเสื่อกินกับเขานะก็จะเรียกเขามาตรงนี้นะโอเค โอเคทุกคนก็ผมเนี่ยได้เรียกเขาเนี่ยมานั่งตรงเสื่อที่ผมเนี่ยปูแล้วนะก็เดี๋ยวผมเนี่ยจะ ออกไป นั่งกันกับเขาแล้วก็ผมเนี่ยซื้อน้ำมันนี้มาด้วยนะ เนี่ย2 ขวดเลย ก็ไม่รู้ว่าเขาเนี่ยชอบกินแบบไหนนะคือสองน้ำแบบเนี้ยผมชอบกินมากก็ ผมก็คิดว่าเขาเนี่ยก็อาจจะชอบกินแบบผมนะก็เลยซื้อมาให้ด้วย แล้วก็มีผลไม้เป็น แอปเปิลนะ โอเคทุกคนก็เดี๋ยวผมเนี่ยไป นั่งกินกับเขาก่อนนะ
น่าจะโลโก้ น่าจะโลโก้ ถ้าเขายัง เขายังไม่ตั้งมาที่โลโก้ อืม
ใช่
อืม
ลองดู
อืมอย่างแก้ของเรา
เนี่ยใส่ลิ้นนี้ดู
อืม
ดูเนี่ย นิดนึงนะ
โอเค
อืม อืม มีปลั๊กไฟรับรองมันจะเป็นแบบนี้ มีปลั๊กไฟรับรองจะเป็นแบบนี้
อืม อืม
ไปเรากินน้ำกินน้ำพริก
อืม
พริกที่เรา กินน้ำ นายโอโคโยพยายา พยายา โอเค ใช่ใช่ไหม
อืม
มันให้ไปเจอกัน โอ้โห คือเราจะแน่ คือว่า
อืม
มันจะตู้ ก็ มันก็เดินเดินไปมา เดินไปเดินมาก็เห็น ก็จะเดินไป โอเค
อืม
เดินไปกระโดดก้อนหินเดินไปเดินมา เนี่ยเคยกินป่ะเนี่ย ฮะ เคยกินหรือเปล่า เออ แล้วอยากกินอย่างอ้างอ่ะ
อืม
มันจะไม่ได้
อืม
นมวัว
อืม
ฮะ นมเนยนมวัว เนี่ยจะไม่ได้
อืม
ไปล่าเลย ฮะ
อืมคือ
อ่า เนี่ยที่ยานมเนยเนี่ยเป็น ขนมได้นะเนี่ยเปีย
มันจะมาน่าตัว ที่มันอ้วน
เดี๋ยวนมจะไม่ได้อะ
อืม
เดี๋ยวจะไม่ได้ก็เดี๋ยวมะม่วงเนี่ยจะไม่ได้ เออข้างในเราคุยอะ
อืม
เนี่ย นมไทย ตอนไหน
ไม่ใช่เหรอ
นมไทยเหรอ นี่เจอ เดี๋ยวพี่มาไทย เนี่ย ต้อง โอ้ละแย่แล้ว จนมืดอะ แล้วเดี๋ยวมา เอาเนี่ยเราไทยว่า
อืม
ไประบีแบบนี้
อืม
นะ เดินได้ เดินก็เห็นเดินไปเดินมา
ไม่ผิดกัน
ไม่ต้องพูด เดินดีๆนะระวัง ตกน้ำนะ เท่นะ เราจะเจอ
อืม
เหนื่อย เนี่ยหลีแล้ว เนี่ย มาแล้ว อันนั้น เป็นมือกันเลย อยู่อ่ะ
对啊。
อยู่เลย อยู่ เยอะเลย ตักมาเลย เลย เยอะเลย ตักเลย บอกเลยยาย เออ อยู่อ่ะ เนอะมันหล่อนทุกเธอนะ เนอะก็ค่อยมาที่ผา โอเคทุกคน คือ โน่นนะ เขาเนี่ยกลับไปนั่งตรงที่ที่เขาเนี่ยชอบนั่งอาบน้ำอยู่ตรงนู้นนะ ก็กินเสร็จแล้วนะทุกคน กินเสร็จแล้วเนี่ยก็เดินเล่นนะ เผาผลาญให้ร่างกายเนี่ย ได้ ซึมซับผลประโยชน์ของมันอย่างเต็มที่นะ โอเค เดี๋ยวผมเนี่ยจะไปนั่งคุยกับเขาตรงนั้นอีกแป๊บหนึ่งนะ ก็ คงจะต้องเดินทางกลับบ้านแล้วแหละ แป๊บนะทุกคน หาทางเดินก่อน โอเค ตั้งกล้องตรงไหนดี ไปตั้งกล้องตรงที่เดิมดีกว่านะทุกคน น้ำร้อนมากเลยทุกคน ขนาดเดินอยู่ข้างบนหินนะ ไอความร้อนเนี่ยมันขึ้นมากระทบถึงตัวเลยนะ โอเคทุกคนเดี๋ยวผมเนี่ยขอตั้งกล้องก่อนนะ โอเคทุกคน ก็เดี๋ยวผมเนี่ยไปนั่งเล่นกับเขาอีกแป๊บหนึ่งก็จะทำการส่งเขากลับแล้วนะโอเค
ร้อนมาก ไม่ใช่
ร้อนตอนนี้นะ
อืม
เยอะ
เรียน
มาไทย
ก็
ฮะ
ถ้า
ไม่เป็นไรหรอกนิดเดียว
เขาจะ
ก็ร้อน
เออก็น่าจะรอเราเนี่ย
ฮะ
เวลาคือรอเวลา
ใช่ไหม
ใช่ไม่สนใจเลย
ไม่สนใจมั้ย คืออะไร กินละลายไหม
อืม ก็ไปทำตามมา
โอ้ร้อน อย่ามาใส่ใจแล้ว
เออ
เดินนะ เลยกู
อืม
โอ้
อืม
จะมาใส่ได้แล้ว จะมาใส่ได้แล้ว เนี่ยโอ้โหเยอะ แป๊บนึง โอ้โหโอเคทุกคนก็ เขาเนี่ยต้อง เดินทางกลับบ้านแล้วนะ โอเคผมก็จะไม่รั้งเขาเอาไว้นะเพราะเขาเนี่ยอาจจะมีธุระอะไรอีกหรือเปล่า ก็ โอเค ผมต้องเดินทางกลับก่อนนะก็ ทุกคนเนี่ย คือรอบที่แล้วเนี่ยบอกผมว่า ทำไมไม่ส่งเขากลับก่อนนะแต่ ผมบอกไปหลายครั้งนะว่าเขาเนี่ยไม่อยาก ให้ผมเนี่ยเห็นว่าประตูทางเข้าเมืองลับแลของเขาเนี่ยอยู่ตรงไหนนะ ก็เขาก็เลยจะให้ผมเนี่ยกลับก่อนตลอดนะแต่ว่า ทุกคนเนี่ยก็ชอบบอกว่า ผมเนี่ยไม่รอให้เขากลับก่อนทำไมไม่รอให้กลับก่อนอะไรอย่างเงี้ย ผมก็บอกไปตลอดผมย้ำทุกตลอดเลยนะคือผมมาถ่ายกับเขาเนี่ย ผมย้ำตลอดเลยว่า เขาเนี่ยไม่อยากให้ผมเนี่ยถ่ายประตูทางเข้าเมืองลับแลของเขานะ ผมเนี่ยก็ไม่อยากจะไปรบกวนนะ ก็ ทุกคนก็ดูคลิปให้จบนะ ก็อย่าข้ามไปเลยนะ ก็จะทำให้ทุกคนเนี่ย รู้เรื่องไม่หมดแล้วมา ต่อว่าผมเนี่ย ผมก็ เสียความรู้สึกนะ ก็โอเค ผมจะ ต้องขอตัวเดินทางกลับก่อนนะ ก็ สักพักหนึ่งเนี่ย ผมว่าเขาก็น่าจะกลับละเขาเนี่ยให้ผมหันหลังห้ามหันกลับมา หรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจนะ แต่ว่าเขาไม่อยากให้ผมเนี่ยเห็นว่าประตูทางเข้าเมืองลับแล ไปทางไหนเลย โอเค เดี๋ยวผมเนี่ยต้องขอตัวเดินทางกลับก่อนนะ โอเค ทุกคนก็ผมเนี่ย จะต้องขอตัวเดินทางกลับแล้วนะ ก็ ทุกคนเห็นหรือเปล่า เขาเนี่ยหายไปแล้วนะ ผมเนี่ยเดินหันหลังกลับมาแป๊บเดียว จะมาเก็บข้าวของแล้วก็เขาเนี่ยหายไปต่อหน้าต่อตาเลยนะหันหลังกลับไปเนี่ยคือไม่เจอแล้วผมเนี่ย ทึ่งมากๆเลยนะ โอเคก็คลิปนี้เนี่ยคงจะไม่มีอะไรแล้วนะ ก็รอบหน้าเนี่ยถ้ามีโอกาสเนี่ยผมจะมาหาใหม่นะ ก็โอเคคลิปนี้เนี่ยคงจะไม่มีอะไรละ ก็ก่อนจะจากกันวันนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ